วันนี้มาหารอยรั่วของแอร์นะครับ ตัวข้างบนนะ มาเช็คคอยล์เย็นก่อนนะครับ ว่ามีคราบน้ำมันหรือเปล่า แต่จากการสังเกตด้วยตาเปล่านี่มองไม่เห็นเลยนะครับ ฝั่งนี้ด้วย นี่เราขึ้นมาคอยล์ร้อน ตัวนี้เช็คเบื้องต้นไม่เห็นรอยรั่วนะครับ แต่ตอนนี้จะตัดคอยล์เย็นลงไปนะครับ เอาไปจุ่มน้ำ โอ้โห ดูคอยล์เย็น นี่ตัดตรงแฟร์เชื่อมเลยครับ ไม่ขันแฟร์ ตอนนี้ถอดคอยล์เย็นมาแล้วก็ อุดท่อใหญ่นะครับ แล้วก็เชื่อมวาล์วใส่ท่อเล็ก เพื่ออัดไนโตรหารอยรั่วที่คอยล์เย็นนะครับ ตอนนี้กำลัง เชื่อมใส่วาล์วอยู่นะครับ ไม่รู้ว่าคอยล์เย็นจะรั่วหรือเปล่าเดี๋ยวไปดูกันนะครับ พอเชื่อมเสร็จก็อัดไนโตรเข้าไปเลยนะครับ ตอนนี้อัดไนโตรอยู่ที่ สี่ร้อย กว่าปอนด์นะครับ ตอนนี้ก็ยังเงียบอยู่นะครับ ไม่เห็นรอยรั่วนะครับ